รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Space Water จำกัด สตาร์ทอัพผู้ให้บริการด้านการผลิตน้ำดื่มและน้ำแร่ บรรจุขวดมาตรฐานระดับสากล สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการน้ำดื่ม เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด เดวามน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง น้ำดื่มและสเปรย์น้ำแร่เจ้าแรกในประเทศไทย ที่รวบรวมน้ำมนต์จาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัดดังทั่วประเทศ จัดงานเปิดตัวยิ่งใหญ่ที่สยามพารากอนด้วยโชว์สุดพิเศษจากฟ้าใสปวินสุดา และธิสาวริธิสา ศิลปินดารา อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังร่วมงาน แชร์ประสบการณ์ความศรัทธากันคับคั่ง
เราตั้งใจนะครับอยากจะทำน้ำดื่มเดวมนหนึ่งหนึ่งนะครับให้เป็น Daily Drinking นะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ ก็อยากจะพัฒนาน้ำมนต์ให้ดื่มได้นะครับให้กับทุกท่านนะครับผมมาอุปโภคและบริโภคครับผม
สายมูเตลูนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็ชอบในเรื่องของการดูแลสกินแคร์อยู่แล้ว แล้วเวลาที่ได้ยินว่ามีผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งสองอย่างมาผสมรวมกันอะก็เลยแบบโหแบบที่สุด
รู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ เพราะว่าอย่างตัวน้ำดื่มเนี่ยคือทุกคนก็ดื่มน้ำกันอยู่แล้วพอมันเสริมสิริมงคลอะไรที่มันเป็นมงคลกับตัวเราด้วยเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าแบบโอ้โห เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ